สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คุณครูผู้สอน คุณครูสุทิศา สนธิ วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การเรียงลำดับนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันตอนที่หนึ่ง ผลการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ตามลำดับขั้นตอน สอง นักเรียนเล่าเหตุการณ์และเรื่องราวได้อย่างถูกต้อง นักเรียนทราบผลการเรียนรู้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ด้วยกันสองเกม เป็นเกมการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ เกมที่หนึ่ง เรียงลำดับขั้นตอนการปลูกต้นไม้นะคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูทั้งหมดสี่ภาพ เดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูเรียงลำดับนะคะ แล้วเรามาดูคำตอบของนักเรียนกับคำตอบของคุณครูจะตรงกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูคำตอบกันเลย คำตอบขั้นตอนที่หนึ่งคือภาพที่หนึ่งนะคะ เตรียมดินใส่กระถาง ขั้นตอนที่สองคือภาพที่สี่นะคะ นำเมล็ดนะคะ มาใส่กระถาง แล้วก็ปลูกลงไปในกระถางนะคะ ขั้นตอนที่สามคือภาพที่สามนะคะ นำน้ำนะคะ มารดต้นไม้ที่ปลูก และขั้นตอนที่สี่คือภาพที่สองนะคะ เราก็จะได้ต้นไม้ที่มีดอกไม้สวยงามนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกต้องตามคำตอบของคุณครูหรือเปล่า เกมที่สองนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์กิจวัตรประจำวัน คุณครูมีภาพกิจวัตรประจำวันด้วยกันหกภาพ นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ คำตอบของนักเรียนจะตรงกับคำตอบของคุณครูหรือเปล่า คำตอบนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือภาพที่สี่ หมีกำลังจะตื่นขึ้นมาจากที่นอนนะคะนักเรียน ขั้นตอนที่สองคือภาพที่ห้า เข้าห้องน้ำ ขั้นตอนที่สามคือภาพที่สามนะคะ แปรงฟัน ขั้นตอนที่สี่คือภาพที่หนึ่ง อาบน้ำ ขั้นตอนที่ห้าคือภาพที่สอง แต่งตัว และก็ขั้นตอนที่หกคือภาพที่หกนะคะ รับประทานอาหารเช้า เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกมเรียงลำดับขั้นตอน สนุกกันหรือเปล่าคะนักเรียน ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงกิจวัตรประจำวันมาเปิดให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยดูนะคะ แล้วก็ ช่วยครูสรุปกิจวัตรประจำวันในเพลงที่นักเรียนได้ดูนะคะ มีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยนะคะ
ตื่นเช้า แล้วอาบน้ำ เสร็จแล้วก็แต่งตัว ตื่นเช้า แล้วอาบน้ำ เสร็จแล้วก็แต่งตัว ใส่เสื้อ ใส่กางเกง นั่งลง ใส่ถุงเท้า กินข้าวเช้า กินนมทุกวัน แล้วก็รีบกันหยิบกระเป๋า เพื่อไปโรงเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงกิจวัตรประจำวัน นักเรียนฟังจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูสรุปกิจวัตรประจำวันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาสรุปกันเลยนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ในเพลงตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะ แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว แล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ ตามนี้เลยนะคะ จากเพลงเราสรุปได้ดังนี้นะคะต่อไปจะเป็นคำถามที่คุณครูจะถามนักเรียนบ้างแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูคำถามของคุณครูกันนะคะ คำถามของคุณครูก็คือ ก่อนมาโรงเรียนหลังจากตื่นนอนแล้วนักเรียนทำอะไรเป็นประจำคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดนะคะ แล้วเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะ ว่าจะตรงกับคำตอบของคุณครูหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำตอบกันนะคะแนวคำตอบนะคะ กิจวัตรประจำวันที่นักเรียนตื่นนอนนะคะ ทำอะไรบ้าง มีแปรงฟันใช่ไหมคะ อาบน้ำ แต่งตัว และรับประทานอาหาร ตอบถูกไหมคะ ถ้าถูกนะคะ นักเรียนเก่งมากเลย ต่อไปคำถามข้อต่อไปนะคะ คำถามมีขั้นตอนใดที่ต้องทำต่อเนื่องกัน ไม่สามารถสลับกันได้เลย นักเรียนลองคิดนะคะ ว่าขั้นตอนกิจวัตรประจำวัน ขั้นตอนใดที่ต้องทำต่อเนื่องกัน แล้วก็ห้ามสลับกัน ถ้านักเรียนคิดได้แล้วนะคะ เรามาดูแนวคำตอบว่าจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า คำตอบก็คือ ขั้นตอนการอาบน้ำกับขั้นตอนการแปรงฟันเราไม่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนสองขั้นตอนนี้จะต้องทำต่อเนื่องกันไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับเนื้อหา เรื่องที่หนึ่งขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันตอนที่หนึ่งนักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนความรู้และทำความเข้าใจกันอีกนะคะ โดยการทำไปกิจกรรมของครู ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกิจกรรมของคุณครูเลยนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ คุณครูมีรูปขั้นตอนการแปรงฟันมาให้นักเรียนดู เดี๋ยวเราจะเขียนหมายเลขนะคะ ขั้นตอนใดนะคะ ในภาพเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ มาช่วยครูดูและก็เฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือภาพที่สามใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองคือภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กๆตอบถูกต้องไหมคะ และขั้นตอนที่สามคือภาพที่สอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกต้องกันใช่ไหมคะ เราไปทำกิจกรรมที่สองกันเลยนะคะ นักเรียน กิจกรรมที่สองของคุณครูนะคะ คุณครูจะมีนิทานมาให้นักเรียนได้ดู เดี๋ยวนักเรียนดูนิทานเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำกิจกรรมกัน กิจกรรมของครูก็คือให้นักเรียนดูนิทาน จากนั้นเราก็จะเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในนิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนร้องเพลงอย่างสนุกสนาน มันก็หันไปเห็นฝูงมดขนอาหารเดินผ่านมา จึงเอ่ยปากชวนฝูงมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกข้าต้องรีบหาอาหารมาตุนไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วเจ้าไม่เตรียมอาหารว่างไว้บ้างหรือไง ไม่เห็นต้องรีบเลย อีกตั้งนานกว่าจะถึงฤดูหนาว ตั๊กแตนตอบ เมื่อฤดูหนาวมาถึง สัตว์ต่างๆพากันหลบอยู่แต่ในรัง ส่วนตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลย มันจึงมาขออาหารแบ่งจากฝูงมด ข้ามัวแต่ทำตัวไร้สาระในฤดูร้อน ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถิด ฝูงมดจึงตอบว่า ถ้าเจ้าสามารถร้องเพลงได้อย่างสบายใจในฤดูร้อน ทำไมเจ้าจึงไม่ทำต่อไปในฤดูหนาวล่ะ
กิจกรรมที่สองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูโยงเส้นนะคะ ว่าภาพที่หนึ่ง สอง สาม ภาพใดนะคะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน เรามาดูนะคะ ภาพที่ หนึ่ง สอง สาม ภาพใดเป็นขั้นที่หนึ่งคะ นั่นไงคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองเป็นลำดับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อไปนะคะ ภาพที่เหลือจะเป็นลำดับขั้นตอนที่สองคือภาพใดนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นลำดับขั้นตอนที่สองและสุดท้ายเลยนะคะ คือภาพที่สองเป็นลำดับขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่หนึ่งและที่สองนักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีใบงานนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูใบงานกันเลยนะคะ ใบงาน ดี แอล ไอ ซี ที นะคะ สัปดาห์ที่สิบเอ็ด วิธีการเข้านะคะ มีด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะเข้าผ่านลิงก์ ที่อยู่ในคำชี้แจงหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ คุณครูประจำชั้นจะส่งคลิปวิดีโอการสอนของสัปดาห์ที่สิบเอ็ด พร้อมกับใบงานเข้าในกลุ่มไลน์ของนักเรียน นักเรียนก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปในใบงานตรงลิงก์ที่คุณครูประจำชั้นส่งในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ เราไปดูหน้าตาใบงานกันนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนดู ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปดูหน้าตาใบงานกันเลยนะคะ หน้าตาใบงานนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณครูจะเขียนว่าใบงาน แอล เอฟ เอช ป หนึ่ง สัปดาห์ที่สิบเอ็ด วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำหนึ่งเลยนะคะ พิมพ์ชื่อ เดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์ชื่อตัวอย่างไปให้นะคะ พิมพ์ชื่อไปน้ำใจ นามสกุล ใจดี จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ เลือกชั้นที่นักเรียนอยู่ สมมุตินะคะ คนนี้อยู่ชั้นป หนึ่งทับสาม นักเรียนก็เลือก จากนั้นนักเรียนก็อ่านคำชี้แจงของใบงานที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง ใบงานที่หนึ่ง ขั้นตอนการแปรงฟัน ให้นักเรียนดูรูปด้านล่างลำดับขั้นตอนการแปรงฟัน แล้วตอบคำถามข้อที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง จากรูปเป็นขั้นตอนการแปรงฟันขั้นที่ นักเรียนก็ดูรูป แล้วนักเรียนก็เลือกว่าเป็นลำดับขั้นตอนที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนเลือกแล้ว นักเรียนก็กดลงไปนะคะ ในคำตอบที่นักเรียนเลือก คำถามข้อที่สอง จากรูปเป็นขั้นตอนการแปรงฟันขั้นที่ นักเรียนก็ดูรูป และนักเรียนก็เลือกคำตอบลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สาม จากรูปเป็นขั้นตอนการแปรงฟันขั้นที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ดูรูปและก็เลือกคำตอบลงไปนะคะ ต่อไปใบงานที่สอง ให้นักเรียนดูนิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน แล้วตอบคำถามข้อที่ สี่ถึงหก นิทานนักเรียนสามารถดูซ้ำได้นะคะ โดยกดเล่นวิดีโอตรงนี้ เมื่อนักเรียนดูจบนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามข้อที่สี่นะคะ ครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ จากรูปเป็นลำดับเหตุการณ์เรื่องมดกับตั๊กแตนลำดับที่นักเรียนก็ดูรูป แล้วนักเรียนก็เลือกคำตอบของนักเรียนลงไปนะคะ ต่อไปนะคะคำถามข้อที่ห้าจากรูปเป็นลำดับเหตุการณ์เรื่องมดกับตั๊กแตนลำดับที่นักเรียนก็ดูนะคะ นักเรียนก็เลือกคำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายคือข้อที่หก จากรูปเป็นเหตุการณ์เรื่องมดกับตั๊กแตนลำดับที่นักเรียนก็ดูนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนตอบคำตอบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่าส่ง มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นักเรียน นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วชื่อของนักเรียนจะขึ้นอยู่ใน Google Form ของครูเองเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเนื้อหาบทเรียน หรือวิธีการทำใบงานนะคะ นักเรียนสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คุณครูผู้สอน คุณครูสุทิศา สนธิ ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ